สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กะพาไปชมวิดีโอคุณยายออกกำลังกายเนาะพี่น้อง คุณยายอยู่ผู้เดียว สามีตายจากแล้วพี่น้อง ลาวขยันเลี้ยงงัว ลาวบ่มักอยู่ซื่อๆ เลี้ยงงัวให้ลูกให้หลาน ลูกสาวหล้าลาวนั่นล่ะ ยามบ่มีกะได้ซ่อย ไปท่ง ไปเอางัว ปล่อยงัวเลี้ยง งัวสิได้กินอิ่มๆ ลาวว่า พุ้น ลาวนั่งเฝ้างัวลาวอยู่พุ้น <laughs> เห็นคุณยายลาวก็มีความสุขเนาะ ตามประสาคนบ้านนาเฮาเนาะพี่น้อง นี่แหละ อยู่เฮือนลาวก็ปลูกผัก ลาวก็เฮ็ดแปลงผักลาวเด้พี่น้อง ข้างเฮือนลาวนั่น ปลูกผักอีตู่ ปลูกผักคะน้า ผักกวางตุ้ง อิหยัง บักถั่ว ผักที่ลาวกินลาวอันนี้แหละพี่น้อง ลาวก็เอามาแปะไว้ เอามาปลูก หดน้ำ พอได้ออกกำลังกายลาวว่า ผักก็กำลังงาม นี่ผักชี ผักชีจีนก็มีพี่น้อง มีหลายผัก อันนี้สิแม่นผักกวางตุ้งกับผักคะน้าเนาะพี่น้อง ผักชีลาวก็มี ผักอีตู่ ผักหอม นี่กะข้างบักถั่วลาวก็เฮ็ดดีดีเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ บักถั่วกำลังไต่ขึ้นข้างเลย ออกดอกตอนนี้ มีความสุขลาวว่า ลาวเห็นผักลาวงาม ลาวก็มีความสุขลาวว่า เนาะ คนเฒ่า ได้เฮ็ดได้ พอได้ออกกำลังกาย ไคซ่าก็บอก ดีละแม่ แม่ได้ออกกำลังกายเนาะ แถมได้ผักให้ลูกให้หลานกิน บ่ต้องซื้อเขา ผักปลอดสารพิษนำเด้พี่น้องนี่ เบิ่ง ข้างบักถั่วลาวก็เฮ็ดเองเด้พี่น้อง เฮ็ดดีดี เบิ่งแหน่ ลาวก็มีความสุขเนาะ แยง ยามมื้อเช้าก็หดน้ำผักลาวว่า ยามกลางเว็นมันร้อน ลาวก็นอนเว็นนอนเปลลาวว่า นี่ส่งรูปมาให้เบิ่ง บักผักหอม ผักคะน้ากำลังงามเลยพี่น้อง มีฮอดอันพ่อค้ามาขอซื้อลาวพุ้นเด้พี่น้อง ลาวก็ได้ค่าขนมให้หลานลาว นี่ก็แปลงผักหน้าบ้าน บักถั่วกำลังออกหน่วยตอนนี้พี่น้อง นี่ออกหน่วย หูย อวบๆ เป็นตาตำแซ่บเนาะพี่น้อง ไคซ่าออนซอน เอ้ย เบิ่งแหน่งาม ผลงานคุณยายจ้ะ